ที่วัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันธรรมชัยค่ะ ภายในงานพระครูภาวนาวิเทศท่านประธานสงฆ์นำผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีมุทิตาสักการะหลวงพ่อธัมมชโย เนื่องในวันธรรมชัย วันครบรอบวันอุปสมบทของหลวงพ่อธัมมชโย โดยท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์ประกอบพิธี เปิดกรวยสักการะหน้ารูปเหมือนหลวงพ่อธัมมชโย ต่อด้วยคณะผู้แทนสาธุชน ก็ได้ร่วมถวายพานดอกไม้มงคล สักการะวังหน้ารูปเหมือนหลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นเป็นพิธีจุดสหัสรังสีโชติรัตนประทีป โดยมีกัลยาณมิตรดร.จุฑามาศ สุขบันเทิง เป็นประธานจุดประทีป เนื่องในวันธรรมชัย นอกจากนี้ภายในงานก็ได้ประกอบพิธีจุดประทีปแปรอักษร พิธีถวายคิลานเภสัชและอุปกรณ์การแพทย์ พิธีถวายปัจจัยบูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโย พิธีถวายกองบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลา และพิธีทอดผ้าป่าสร้างอาคาร 80 ปี หลวงพ่อธัมมชโย โดยมีกัลยาณมิตรธนกร โดยมีกัลยาณมิตรธนพร วอนเนอร์ เป็นประธานทอดผ้าป่า ซึ่งก่อนเสร็จสิ้นพิธีกรรมคณะสงฆ์และสาธุชน ได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อน้อมบูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโย เนื่องในวันธรรมชัยค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี พร้อมนำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลี และถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ